พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ที่โรงพยาบาลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่สมาชิกเอกบิสแมสาแม และสมาชิกตรีอิมรอน เจอามะ เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนอำเภอจะแนะที่ แปด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณบ้านกูมุงหมู่ที่สอง ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ขณะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่บ้านไอบาลอ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นายหมู่โทไซดีแยนา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนอำเภอจะแนะที่ แปด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด บริเวณบ้านกูมูหมู่ที่สอง ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ขณะเดินทางปฏิบัติภารกิจในพื้นที่บ้านไอบาลอ เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาส ราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส การได้รับพระมหากรุณายังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่เจ้าหน้าที่ทุกนาย รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้